สำนักข่าวไทยยังคงนำเสนอรายงานพิเศษสู่หนึ่งเดียวในอาเซียนอยู่นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูความพร้อมของการค้าชายแดนระหว่างไทยและเมียนมา ในพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีก่อนที่จะมีการเชื่อมโยงพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของสองประเทศเข้าด้วยกัน ติดตามจากรายงานของคุณนิติเทพกิ่งชาครับ
ปูม้าและอาหารทะเลอีกหลายชนิดจากเมืองทวายประเทศเมียนมา ถูกขนถ่ายขึ้นรถบรรทุกสินค้าของผู้ประกอบการชาวไทย ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนกาญจนบุรี ก่อนส่งไปจำหน่ายที่ตลาดอาหารทะเลในกทม ผู้นำเข้าอาหารทะเลเล่าว่าในฝั่งทวายมีการทำประมงพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งได้ปริมาณสัตว์น้ำไม่แน่นอน การหาอาหารทะเลให้ได้อย่างต่อเนื่อง จึงต้องอาศัยเครือข่ายชาวพม่าที่ช่วยจัดหาและเชื่อใจกันได้ จนสามารถนำเข้าอาหารทะเลจากทวายมาไทยได้กว่าวันละ2 ตัน สร้างรายได้กว่าแสนบาทต่อเที่ยว แต่ความไม่พร้อมของรถขนส่งสินค้าที่วิ่งข้ามแดน จากปัญหาใบอนุญาตสิทธิการจราจร และค่าผ่านแดนตามรายทาง จึงทำให้มีต้นทุนการขนส่งสูงกว่าเที่ยวละ 10,000 บาท
เพราะมองว่าระนองมันมีคู่ค้ากันอยู่แล้ว ซึ่งทวายเนี่ยเราเหมือนมาเปิดตลาดใหม่ คือเรามาเจาะที่ทวายแล้วเราก็มาเปิดตลาดทางกรุงเทพใหม่ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนแห่งนี้ยังมีสินค้าอีกมากที่มีการขนส่งผ่านเข้าออก เช่นอาหารสด อาหารแปรรูป และวัสดุก่อสร้าง จากจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ตรงเข้าไปสู่เมืองทวาย พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษและการก่อสร้างท่าเรือของฝั่งเมียนมา ระยะทางประมาณ 140 กิโลเมตรครับ นักลงทุนที่เดินทางมาลงทุนที่นี่นะครับ เชื่อว่าถ้าหากมีการเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเข้าด้วยกันแล้ว ที่นี่จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการขนส่งแห่งภาคตะวันตกครับ อย่างบริษัทที่ทำธุรกิจขนส่งสินค้าผ่านแดนพุน้ำร้อนทวายรายนี้ เป็นรายเดียวที่รถวิ่งเข้าไปได้ถึงทวาย ส่วนใหญ่เป็นการขนส่งวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ทำเหมือง ซึ่งในอนาคตหากโครงการท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายที่เมียนมาเกิดขึ้น คาดว่าธุรกิจเช่นนี้จะขยายตัวเพื่อรองรับสินค้าจำนวนมาก ประธานสภาอุตสาหกรรมกาญจนบุรีให้ข้อมูลว่าทวายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการค้าในอาเซียน สามารถเชื่อมต่อระบบขนส่งไปยังจีน เวียดนาม กัมพูชาและลาวได้ แต่เมกะโปรเจกต์ที่มีเนื้อที่กว่าแสนไร่ จึงต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล โครงการจึงมีความล่าช้า และเรื่องที่มีผลต่อการตัดสินใจเข้าไปของนักลงทุน คือความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภค
ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แต่เป็นโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งผมคิดว่าเราก็รอมาหลายปีแล้วนะครับ ต้องคิดว่าหลังจาก ถ้าพม่าผมคิดว่ามีการ ทราบเรื่องคณะรัฐมนตรีชัดเจนน่าจะประมาณมีนาปีหน้าเนี่ย ผมคิดว่าทางรัฐบาลพม่าก็คงมาผลักดัน นะครับ ในเรื่องโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ทั้ง ประเทศพม่าเองและก็ประเทศไทยครับ
ส่วนการลงทุนในฝั่งไทย จังหวัดกาญจนบุรีก็ได้มีการสำรวจพื้นที่ชายแดนบ้านพุน้ำร้อน พัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี พื้นที่กว่า 8,000 ไร่ โดยจะถูกใช้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมและคลังสินค้า พื้นที่อยู่อาศัยและเกษตรกรรม ซึ่งจะมีความชัดเจนในต้นปี 59 นิติเทพกิ่งชา สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน